เหมือนว่า
เวลาว่างเจ้าของโครงการบ่
เออ ซ่อมแม็คโครเองครับพ่อแม่พี่น้องเลยหลังนี้ นี่ครับนี่ครับ ใครจะเป็นเจ้าของโครงการนะครับ อันดับแรกนะครับ ต้องซ่อมแม็คโครเป็นนะครับ พวกนี้คือพังเบิร์นบ่นี่ที่ว่าเป็น
ครับ
แตกๆ
เปลี่ยนไปเลย
โอ้เสียดายมันกินกระโดดแล้วนี่
กินมา จากระยะแล้วครับ
ประชันบ่ไปครับมัน
กินจนไปบ่ได้บ่แล้วไป เดี๋ยวเราไปใส่ละ
แล้วก็ว่าจะไปธนาคาร ก็เลยบอกไปครับ ถ้าว่าจะให้ฮับต้องชอบมานำบอกนะเออแล้วแต่สนะ
โทรบอกเราไปละ
ก็บอกแล้วจะบ่รับสาย
เอา
ความอย่างเราจะจากเฮียนนี่
น้องรู้จักเราบ่
จากแล้ว
บอกแล้วคือหู
ไปวันเดียว
โอ้ บ้า เป็นนักตัด
จะไปหาน้องชอนมากบอกว่า
เล็กกินเล็กไง เนาะ มาเล็กรอได้
พวกนี้สิแพงก็เล็กปกติเห็นบ่
โอ้ เรื่องเลย ถูกคนละอย่างนะ
เห็นว่าเป็นเกลียวนี่ดิเกลียวคักๆนี่นะ
เฟือง เฟืองใส่เหล็กเฉพาะ ใส่เหล็กเกรดเดียวกันกับเผาอ่ะ คือแกงว่าเผาอ่ะครับ
อืม
ที่ยังเผามอไซค์แหละ
อืม
แกนเท่านี้เห็นปะ
อืม
แต่เขาแล่นกัน200 300เขายังแล่นเลย
อืม
นี่เด็กมันมากินดีเลย นั่นนี่ไม่ได้นี่
อืม
ผมซื้อมาเนี่ย มันมาบดคนนี้บดคนนี้50 50เป็น
50 50คือใส่ได้กับใส่บ่ได้
ไปทั้งบ่ได้เลย
บอกเปลี่ยนออกเลยอันนี้มันใส่ ดินมัน
ถ้าฟื้นใส่บ่ถามว่าฟื้นใส่ใส่ได้บ่ใส่ได้ แต่ว่าจะสิห่างยังไง อีกตัวหนึงกิบตัวนี้จนหมดครับ
เออ
กิบตัวนี้ รูดลงมาเลย
อะไร มุนออกยอก
คันยังไปได้ต่อในมนต์คักกว่านี้อีก
มุนชัวเขาเอิ้นมันเกี่ยวมันหลุดทีนี่ หลุดเลยเนาะ
ครับ
ขันมอไซค์กับมอไซค์สเตอร์หลุด
เนี่ย คันเครื่องลมเบิด แล้วว่าเขียวหัก
แม็คโครรุ่นโตโยต้าแต่โตโยต้า KX 91-3แต่เขาเอิ้น
คูโบต้า
คูโบต้า
โตโยต้ามาแต่
บ่รู้เลย โอ้นี่เด้คูโบต้า อยู่คอมันเนี่ยอยู่คอเนี่ยคูโบต้า รุ่น KX 91-3
มันนี่ก็ต้องเก็บไว้เป็นอะไรครับ
นี่นะครับเรากำลังซ่อมแมคโครเล็กอยู่นะครับ อาการไม่เป็นยังก็ไอ้ล้อมันไม่หมุนเนาะ
ครับ ตัวเดิน
ล้อมันไม่หมุน
มอเตอร์เดินตาม
มอเตอร์เดินตามมันเสียนะครับ นี่คือเรากำลังรื้ออะไรกัน นะครับซ่อม สาเหตุที่เราต้องรื้อเองนะครับเพราะว่าเราโทรหาช่างแล้ว
<laughs>
ช่างไม่มีคนนะครับไม่มีช่างเลยนะครับ ขณะโทรเข้าศูนย์คูโบต้านะครับก็ยังไม่มีช่างโทรกลับมาเลยครับ สรุปแล้วเขาโทรกลับมาเลยมาพยัง
ครับ
นะครับขณะเข้าศูนย์นะครับ ใครมี ช่างนะครับที่เป็นแมคโครนะฮะ แจ้งมาได้เลยนะครับ เราพร้อมเอามาสแปร์ พร้อมสีห่างดูอยู่ นี่นะครับมุนออกยอกครับเขาเรียก ภาษาบ้านเฮานะครับมุนออกยอก
อัพ
เนี่ยครับ เนี่ย
ปก
เกลียว
ติใส่แปรงสีฟัน
อ๋อ
แปรงสีฟันมานั่นแล้ว
โอ้ขัดอ่ะ
ใส่แปรงถูผ้า
เนี่ยแบบนี้ครับนะฮะมุนเลย นี่ครับดูครับเบิ้งครับนี่ เกลียว นะครับหน้างานของเรานะครับต้องหยุดชะงักชั่วคราวนะครับเนื่องด้วยแมคโครของเรานะครับตอนนี้ ต้องซ่อมอยู่ครับนะครับ
ที่เบิ่งว่า นี่ปลอกตัวในเนาะนี่เนาะ นี่ปลอกตัวในมัน ตัวนี้เนี่ยลูกปืนบ่เหลือเลย ตัวนอกสาม เหลือตัวเดียวตัวนี้ลูกปืนบ่อยู่
อ๋อปกติมันจะมีลูกปืนเป็นนี่วะพวกนี่วะ
แม่นแม่น
อ๋อ
ลูกปืน พวกนี้แหละครับที่พังครับ
อ๋อเราจะเป็นเศษ
ครับ
อาเฮียตัวให้เบิ้งกันบ่
แม่นแล้วก็ไปเฮ็ดให้ช่วงข้างในนี่พังไปเนาะ
อ๋อ นี่นะครับปกติลูกปืนนี่ครับมีลูกปืนเนาะถ้าเราดูฝั่งนี้เราจะเห็นนี่ครับ แถบสีขาวนี้แถบลูกปืนนะครับ นะฮะ ปกติมันต้องมีลูกปืนแบบนี้นะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ นะ สำคัญไปครับ
เห็นปะมันพังเห็นปะ อันนี้พาเครื่องเลยนี่ เห็นปะ ตัวนี้ยังคาอยู่
เราปกติจะเป็นเพียงที่วันนี้มันหักเนี่ย
คือมันจะเป็นปลอกในแบบนี้ นี่ครับตัวนี้มันแตกออกเหลือแต่ข้างใน ปลอกลูกปืน
โอ้ยปัญหาหักเก่งอยู่แล้ว
ครับ ไอ้บ่เป็นหยังไอ้เก่งกระดอ
อันนี้คือมันเกิดขึ้นไหมเรื่อง
อ๋อเกิดขึ้นไหมครับ ปกติมันจะเรียบน้ำจะเรียบ
อ๋อ วันนี้ลูกปืนไปถือมันดิ ไม่ยังไปถึง
ตัวเฟืองในนี่เดียว
โอ้
ไปเบียดเด้พอลูกปืนแตกมันก็เบียดหมดละ
มันเลย
แล่นไปมันก็ดังแครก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  คือพลังของไฮดรอลิกเนี่ยครับมันสามารถอัดให้เจ้าแล่นได้ เท่าไรก็ได้ขนาดแม็คโครมา3 ตันยังแล่นได้สบายสบายไฮดรอลิกอีกฝั่งหนึ่งเด้ ฝั่งนี้จะเป็นฟันเฟืองในการขับเคลื่อนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นให้ระบบไฮดรอลิก ถ้าไฮดรอลิกพังบ่ค่อยพังไฮดรอลิกนะ แต่ว่าส่วนมากพังหมดนี่
พวกฟันเฟืองพวกหยัง
ครับ พวกเฟืองมันจะพังบ่อย อันนี้คือยังบ่
ปลาผิดอีกอย่างนี้ แต่ถ้าก็เป็นแผ่นยางร่องสิ ซิ่วมันถึงอย่าง ใช้หูหนัก
เป็นหน้ากากเนาะ หน้ากากสักอย่าง เกิดมาโดยท้องพ่อท้องแม่ก็บ่เคยซ่อมคนเดียว
แต่ว่าเห็นใน YouTube เขาเปิดออกมาน้ำมันไหลโจกโจกเลย เปิดน็อตสามตัว
เขามีน้ำมันเด้ เขาก็ได้โจกโจก
พวกห่อนี่ ใช่มันยังสิ
เกี่ยงตับ ของเขาเกี่ยงตับ
คือผมมีน้ำมันหล่อเลี้ยงเลยเนาะ
บ่ได้ยักยศ
มันก็เลยเห็นให้เป็นแบบ มันดูดไปเลยนะ
แห่งพังครับ เทคนิคการเอาออกก็บ่ธรรมดาเด้ ต้องใช้ระบบชั้นสูง ชั้นธรรมดาเฮ็ดออกบ่ได้
ตีจนวิ่นพุ่นละติ
บ่ระวังมือโปเลย
ดูว่าแต่มือแล้ว คันลุยใส่ขานี่ก็ขาโป
ตีใส่ห้ำห้ำโป
เจ้าอย่าพลาดเลยเนาะ บัดนี้พวกนี้อะไหล่มันมีแต่อยู่ศูนย์อย่างเดียวเลยบ่
สิลองเบิ่ง
พวกเซียงกงมีบ่
บ่มี
บ่มี
ถ้ามีก็เขาอาจจะบ่รู้จัก
จากแต่เห็นพวกรถยนต์มันก็มีเนาะ เซียงกงบ่เซียงกง แท้บ่แท้
แม่นๆ ธรรมชาติมันต้องมีนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาสิเอามาขายบ่
มันบ่ค่อยมีคนใช้เนาะ
ครับ อาจจะเป็นพวกยี่ห้ออื่น แต่สิแล่นไปเบิ่งร้านอื่นครับ โอ้
หมุนบ่ ได้บ่
มันอยู่ท่าใดของมันบุนี่